เอาชัวร์ๆครับขึ้นเรือก่อน หือสวยอยู่ครับ สวยอยู่ อื้อหือ ใกล้ๆเฮาครับจมไปแล้วจมค่อยๆสิตัวใหญ่แท้แน่นอน มาแล้วครับโอ้ดึงบ่ขึ้นมาดิ โอ้โห สองคันเลยครับบัดนี้เอ้า เจ้าคันใดก่อนเอาคันพี่ก่อนครับโอ้บ่ติด เอาพุ่นลากเข้าไปแล้วคันผีอยู่ครับตัวใหญ่ใหญ่คักตัวนี้โอ้
พูดกับสารพิษกับปอดในที่นี่ละกู
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาหาตกปลาอยู่ อ่างเก็บน้ำหนองทุ่งใหญ่ครับ พื้นที่บริเวณ ป่าบัวที่เราเห็นเนี่ยเนาะช่วงนี้น้ำตกตะกอนนะครับใสขึ้นเนาะครับเดี๋ยวเห็นพื้นดินเบิดเลยในบริเวณ ระยะ จากขอบฝั่ง ห้าถึงสิบเมตรเนี่ยเดี๋ยวเห็นพื้นนะครับเราจะตกขอบฝั่งกะ ค่อนข้างยากพอสมควรครับ หลังจากน้ำมาใสปลามันก็บ่กินเบ็ดเนาะก็เลยต้องเอาเรือลงไป พื้นที่น้ำลึกแหน่จักหน่อยครับแต่ว่ามื้อนี้นักตกปลามาตกขอบฝั่ง สองสามคนครับทางนั้นเนาะ กะเพิ่นตกในพื้นที่น้ำลึกครับ เรือจอดทิ้งไว้นี่โดนพอสมควรครับก็จะรกแหน่เนาะ ใบไม้เศษ เศษอิหยังแหน่ครับ เศษใบไม้ปลิวใส่เรือ อ่ะทดสอบแถวนี้ก่อนครับน้ำบ่ลึกปานใดเนาะ ลงเบ็ดที่ใส่มื้อนี้ครับก็จินดามณีเบอร์ห้าเนาะ ผมใส่ตกปลาหรือปลาหมอช้างเหยียบครับแล้วก็มีสายอินจินดามณีสิบห้าปอนด์เนาะ มื้อนี้ใส่ตัวนี้ครับแล้วก็ ตะกั่วตะกั่วน้อยๆเนี่ยเนาะ ต่อด้วยครับ ถอดคอยบ่คันอยากวัดปานใดครับ ให้มันกลืนก่อน อือฮึ ทุ่นก็จะเหลี่ยมตาเนี่ยนะทุน <laughs> ทุนสะท้อนแสงครับเอามาตกปลามื้อนี้ เอาอยู่แล้วครับโอ้ใหญ่ใหญ่ โอ้ขึ้นโอ้โหตกใหญ่เลยครับ ถอดค่อยๆนึง ตัวแรกเข้ามันหมานครับตัวใหญ่เลย <laughs> มื้อนี้เบิ่งทรงแล้วปลาคือจะบ่กินเบ็ดปานใดครับ ย้อนมา สองสาม จุดนี่บ่ค่อยตอดครับได้ตัวเดียวนึงเนาะ เดี๋ยวผมจะลงสามขั้นนะเพิ่มโอกาสในการได้ปลาครับ อือฮึกินขางเรือครับอือแต่ตัวสวยอยู่ดินี่ ปลามันบ่ค่อยตอดเราก็ต้องเอาชัวร์ๆครับขึ้นเรือก่อน หือสวยอยู่ครับสวยอยู่ อื้อหือ สวยสวยสวยส่ำนี้ ตัวที่สองครับกว่าจะได้แต่ละตัว อืมมันมีปลาตอดครับอืมจมไปละ กลืนก่อนนะ อยู่ครับ อืมสวยอีกแล้วตัวนี้ ตัวที่สามครับ จุดนี้ลงสองขั้นครับ เกิดตรงใดมีปลา ย้อนลงบ่โดนดอกครับมันก็กิน อันนั้นตอดแล้วครับ อือฮึเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกลืนก่อนครับ ติดแล้วล่ะแต่ว่าผมบ่ทันมั่นใจว่ามันจะกลืน เอาสองคันเลยครับ คันไก่ผมชัวร์กว่าคันสีแดงนี่ มาแล้วครับสวยอยู่เดี๋ยวคันไก่บางใดมันหลาก ค่อนข้างที่จะหลากแห้งอยู่ครับ โอ้บ่ติดครับ เหยื่อหล่อน <laughs> ตัวนี้ใส่กลางๆครับ สวยอยู่ซ้ำนี่ อือฮึ ขนาดเอาแล้วครับ หกตะยอนลง ขึ้นเลึกๆกัน สองคันใกล้ๆเรือครับ น่าจะชัวร์หรือมั้งอยู่อยู่ครับอู้ใหญ่อยู่ อู้อู้บักใหญ่นะครับ บ่แม่นตัวนี้หน่อยบ่แม่นตัวนี้ อีกแต้มนึงแล้วครับ ว่าจะไปหาตกน้ำขอบปลาผือไปบ่ได้เลยครับ <laughs> ควายบุกแล้วเอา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 แป๊บนึงครับแป๊บนึง อยู่ใกล้ๆเฮาครับจมไปแล้วจมค่อยๆสิตัวใหญ่แท้แน่นอน มาแล้วครับโอ้ดึงบ่ขึ้นมาดิ โอ้โห ว้ามีแต่ตัวใหญ่ครับ ครับ หม่องย้อนมันบ่ค่อยมีปานใดครับผมก็เลยย้อนนี่เนาะบริเวณ ใกล้ๆเรือนี่เนาะ ไอ้โมเว้นหอยมันจะขึ้นมาอยู่นำสิล่ะครับ เดี๋ยวเก็บไปนำเนาะไว้ใส่ตำปลาตำบักหุ่ง อือฮึ อยู่ครับใหญ่อยู่โอ้สวยสวย <laughs> สวยแล้วครับเนาะ อืมอืม อยู่ครับ อืม หลากแล้วครับ ถอดคอยเป็นตัวใหญ่อยู่ครับเนี่ย อู้ตัวใหญ่อยู่ กินเลือกก่อนครับ จมไปแล้ว มาครับใหญ่อู้ ใหญ่แห้งครับตัวนี้ อู้ โหกินเลือกครับไม่มีปัญหาเลย อ่าวิธีการจับปลา ให้ปลามันบ่บ่ขยับนะครับ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ขยับมันก็บ่ดิ้นครับมันดิ้นอาจจะดิ้นแต่ว่ามันจะ บ่ดิ้นหลุดมือเราไปเนาะบ่กำปลาเด้อครับนี่เนาะใส่สองนิ้ว ในการหนีบนี่ครับขอบขีบแก้มมันนี่ ถ้าเกิดมันถูกหนีบเข้าไปแล้วปลามันจะเหมือนกับ มันโตแข็งไปเลยครับมันบ่ดิ้น อาจจะดิ้นแหน่นิดนึง นะครับแต่ถ้าเกิดเราปล่อยบ่โดนครับนี่เห็นบ่มันจะดิ้นครับแต่คันเราหนีบไว้นี่บ่ดิ้น <laughs> ครับปลดก่อนเนาะตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้กินค่อยๆจั่งซี้ผม รู้เลยเนาะว่ามันตัวใหญ่เนาะ สวยๆครับ ลากเข้าไปแล้วครับ ตัวบ่ทันกลืน มาครับสวยอยู่ <laughs> อีกตัวหนึ่งครับ นักตกปลามามื้อนี้กลับเบิดแล้วครับตั้งแต่ ห้าโมงเช้า ตอนนี้เที่ยงแล้วเนาะ มันบ่ได้ปลาครับตกขอบฝั่งมันน้ำใสมันก็จะ ค่อนข้างกินเบ็ดยากแน่ล่ะครับมันตื่นคนเนาะ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ตัวใหญ่อีกแล้วครับโอ้ สวยสวยตัวนี้ มาแล้วครับสวยเลยเนาะ อืม ต้องกระตุกเหยื่อก่อนค่อยกินเว้ย ลากแล้วครับเดี๋ยวผมเอาชัวร์ๆก่อน โอ้แต่ใส่สวยอยู่เด้อครับนี่ อยู่สวยอยู่ โอ้ สวยมาอีกตัวแล้วครับ กินอยู่ครับ โอ้สายมันสั่นครับ <laughs> ขั้นเวทขยับทุนก็ขยับเดี๋ยว เอาว่างไว้ก่อน ทุนจังจะบ่ได้ขยับ หืม ไปแล้วครับโอ้โหดึงที่จังหวะมันคายก่อนค่อยดึงครับเอาไหม บ่ได้หลุดปากน่าจะกินอยู่ครับ หืม เอาละครับเอาละ ชัวร์เนาะ มาแล้วครับไง โอ้ เอ้าไม่ยังดึงขึ้นมาบ่ดิ้นครับมันบ่ดิ้นบัดอยู่ผิวน้ำ <laughs> เพิ่มอีกตัวครับ ใหญ่เลยล่ะตัวนี้เนาะ โอ้ เบิดมือครับแดดหกตะบด สองจุดนี่ เอ่อจุดนี้เนาะ จุดนี้สองขั้นได้สองตัวครับ <laughs> เอาเอาไปแล้วครับขั้นนั้นเอาลงเราก็กินเลย อยู่ครับ ปลาไส้กลางครับตัวนี้ ลง หลากวืดเลยครับบางใดนี่ เราจะบ่กินเร็วป่านนี้ก็เลยว่างขั้นไว้เอาอยู่ครับเอาอยู่ หนีครับมาแล้วโอ้โห สวยๆตัวนี้ เพิ่มอีกตัวครับ อือไปแล้วครับไปแล้ว แต่สวยอยู่อู้เสียดายเสียดาย ครับ บ่บ่หลุดปากดอกเดี๋ยวผมเอาเหยื่อลงใหม่ครับเอาทางพี่ก็เอาแล้วครับ ทางพี่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ โอ้โห เดี๋ยวเอาไว้ทั้งเรือก่อนครับแป๊บนึงผมเอาปลาตัวนั้นก่อน มันน่าจะอยู่ตรงเก่าอยู่ใส่เหยื่อใหม่เนาะ น่าจะอยู่หม่องเก่าอยู่นะเพราะว่าใส่จะสวยอยู่ครับ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่โอ้โหดึงยางแห้งเลยครับปลาหน่อย ดึงซะตกใจเลยครับ ไว้กันครับสองตัวเนาะตัวนึงเทิงเดียวขั้นปวดอยู่ ตัวน้อยขออนุญาตปล่อยครับตัวนี้ ตัวน้อยปวดเนาะ ตัวนั้นมันหลุดออกจากเบ็ดครับเดี๋ยวผมเอาไว้นั่นก่อนเดี๋ยวตกปลาก่อนเนาะ เอาเอาเอาทุนหายอีกแล้วครับ อยู่ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้โอ้ กินเร็วครับตัวนี้หมูปลาก็ได้บ่ครับโอ้สองตัวอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยว ตัวซ้ำๆกันเลยครับสองตัวนั้น เอาเบ็ดลงมันกินทันทีเนาะ เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ สวยอีกแล้วครับ อืมเอาละครับ ชัวร์ๆครับชัวร์ๆ เอาสองขั้นเลยครับบัดนี้เอา เจ้าขั้นใดก่อนเอาขั้นผีก่อนครับโอ้บ่ติด เอาพุ่นลากเข้าไปแล้วขั้นผีอยู่ครับตัวใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้อู้ เดี๋ยวครับเอาไว้ก่อน เดี๋ยวใส่เหยื่อเอาตัวนี้ก่อนครับตัวนี้ต่ออยู่ ต้องกินล่ะครับเพราะว่าบางใดผมบ่ได้วัดติดปากเนาะ วัดขึ้นมาแล้วมันบ่ติดอิหยังเลยครับ แสดงว่าปลาที่กินอยู่นี่ต้องกลับมากินอีก เดี๋ยว <laughs> ตัวใหญ่เฮาทิ่มไว้กลางเรือก่อนครับ ชัวร์แน่นอนแล้วเนาะเอาตัวนี้ก่อนมันจะหนีไปไกลครับ ไปแล้วครับอู้ตัวนี้ อู้สวยอยู่ สองตัวเลยครับบ่ได้เด็ดทั้งเรือ เบิ่งเทียวตัวเนาะตัวน้อยก่อนครับ ตัวนี้น้อยกว่าตัวนั้นเนาะแต่ว่าก็ใส่งามใส่ใหญ่เลยเด้ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ ต่อค่อยๆลากไปผมว่ามันบ่คันติดครับวัดขึ้นมาติดจ่อยเนาะ ตอนนี้เวลาเที่ยงๆครับ เดี๋ยวไปอีกจักจุดสองจุดครับจะพอละมื้อนี้ เวลาผมจะตกผมจะเปิด ช่องสองช่องนะครับ ย่อนเบ็ดลงแล้วก็ตีน้ำ เอิ้นพร้อมกันก่อนจากนั้นค่อยย่อนเบ็ดทีละขั้นครับ ปลามันจังจะบ่ตื่นเนาะตีทีเดียว อืมผลครับขั้นไกล อืมขึ้นฟองจังสิเป็นตัวใหญ่อยู่ครับนี่ สวยเลยครับ อืม หนักๆมันมีตัวใหญ่แห้ง สวยอยู่ครับตัวนี้ พอประมาณนะครับ ช่วงเที่ยงจะบ่ายโมงแล้วครับปลาห่อมื้อนี้เนาะ ปลาได้หลายเลยล่ะครับ เดี๋ยวผมจะเทสเบิ่งเนาะ ทาง นี่ครับปลาโอ้ได้หลายเลยล่ะ ปลาจักเศร้านี่แหล้วเนาะแต่ว่าใส่งามๆทั้งนั้นครับพุทธ ปลาใส่งามมื้อนี้บ่ผิดหวัง <laughs> สวยๆเลยเนาะ เกือบโลครึ่งพุ่นละครับนี่ ปลา หนักเลย เอาเรือขึ้นฝั่งก่อนครับ แล้วกลับไป พ้อกันอยู่บ้านพุ่นละครับ
ตัดอ้อย นั่น
ตัดปลูกเองบ่
ตัดเอง
<laughs> บักแตงกวา
แม่รื้อแปลงผักเด้อวะ
แม่สิเก็บออกซุมนี้แม่สิเอาไปคั่นส้มเอาดอกมัน
ไปคั้นส้ม
มันอั่น
มันคือบ่ทันเกิดดอกอยู่
ผักอยู่หั่นบ่มีบ่มีหน่อยอย่าง แข้งบัก
เดือนเดียว
แมวอั่นบ่มีเจ้าของครับ มาบ้านผมดีดี
มันหาอย่างมันสีตัวเข้าไปเอาเองมัน
โตอย่างอ้วนเลย อยู่นำจูดี้บ่
สารพิษพิษนี่ยัง
หึ
ปิ้งได้สินึ่งปลาใส่ผักนี่
ที่พัก <laughs> หนึ่งปลา
อันให้กับบ่ดัง แม่นางอยู่
แม่ ว่าเป็นปลอดสารพิษบันแม่ก็ให้บักคำเต้ไปกินเลยบักแตงนะ
พวกกับสารพิษกับปอดในที่นี่ล่ะปลูกซื่อๆปลูกบ่ได้ใส่อิหยัง
ต้นนั้นต้นใหม่ต้น
ต้นหมากอัน
มาอันนี้ยังลุ่มวะ
บ่หมากอันอิหยังบ่หมาก
อย่างนี้บอก
เขาเอิ้นหมาก หมากส้มโอ
มึงอยากให้มันมากกัน
น่าเก็บผักไปกินครับ
เอาเก็บท้องนอนอยู่ มาเอา ตัวเดียว อุ้ยสีสี
บ่แม่นดอก
หา ประมาณบ่ขึ้นเนาะ
ดอก มันนั่งสวยขึ้น
ฟังไปเกียกน้ำมาเอ้ยเรียนนี่มา
เงี้ยวๆไหม
เออว่ามันมาเสียงย่างมันก็บ่
นี่อยู่ในต้นหนึ่งนะคุณนาย เสียงนะ
หอม หอมผักชีลาวผักชีไทยอยู่นำกัน ผักชีลาว
เกิดไปนี่
บ่ทันเกิดของกระบางตอนอยู่
ลากินขนมจะไก่ หวาน มันมีหกชิ้น
สุกแล้ว ตักผักออกก่อน
แกะเลย
เอาเข้าไปกิน
กินข้าวนำกันนะครับเนาะมื้อนี้เรา นึ่งปลาครับบ่ได้กินนึ่งปลาโดนแล้วลวกผักกินกับตำแจ่ว ซุปหน่อไม้ส้มเนาะครับ นำกันมื้อนี้
นั่นนะครับเด้อ
ข้าวเช้าครับ
หนึ่งปลาครับ
มาเด้อจ้า กินข้าวจ้า กินข้าวนำกันจ้า
อืมซุปบะหมี่ส้ม
แซ่บบ่แม่
ฝีมือไผวะ
มื้อน้องแพม
แซ่บบ่ยาย
อืม แซ่บอยู่ <laughs>
แม่ครัวบ่ค่อยได้เฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มปานใด
ย่ามากินข้าวแล้วลูก ไม่อยากวะ
ผักกำลังเกิด
ปลาช่วงที่เข้าฤดูหนาวเนาะเริ่มมัน นะครับ เนื้อปลาทั้งนั้นเลย ปลาตัวใหญ่จั่งซี้หายากอยู่เดะครับ ช่วงนี้แม่น้ำ ในแม่น้ำสงครามนี่หาแทบบ่ได้ ต้องไปหานำหนอง อ่ะต่อจากนี้ช่องบ้านนอกจะมีช่วง เมนูบ้านนอกนะครับเนาะเป็นช่วงทำอาหารที่เราจะสรรหาเอาวัตถุดิบที่เป็น แบบบ้านนอกบ้านๆเราเนาะ ว่าจะเป็นพวก ปลาหรือพืชอิหยังต่างๆที่มันสามารถเฮ็ดเมนูแบบบ้านๆได้ครับ สไตล์บ้านนอก มาเฮ็ดเป็น อีกช่วงหนึ่งในช่องนะครับสำหรับท่านใดที่ มักเบิ่งเฉพาะการทำอาหารเนาะผมก็จะสรรหา วัตถุดิบมาเฮ็ดเมนูให้เบิ่งอีกครับ ก็จะเป็นคลิปที่สั้นๆบ่ยาวปานใดเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ต้องขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับผมเต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เราไปอยู่บ้านพ่อมันกินข้าวไปแล้ว ไปเร็วตอนนี้ไปกินข้าวเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยว ก็ถึงให้ลูก